HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Mystic Mayhem นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะ วันนี้วันที่ 3 เดือน 7 ปี 2025 นะครับ ตู้กัปตันอเมริกามาแล้วนะ อย่างที่มีเพื่อนเม้นไว้ด้วยจริง ๆ ด้วยนะ ว่ากัปตันจะมา ในตู้ที่ 2 นะครับ ตู้แรกจะเป็นไอรอนแมนเนาะแล้วก็ผ่านไป 7 วันกัปตันมาแล้วนะครับ จากนี้ ไม่แน่ใจว่าอีก 7 วันจะมีอีกตัวหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยวันนี้เราจะ HappyGachaDay กันก่อนนะครับ ผมมีกุญแจระดับสูงอยู่ 17 ใบนะ17 อัน แล้วก็มีเพชรอยู่ 4,155 นะครับ วันนี้ เราจะสุ่มตู้กัปตันทั้งหมด ซื้อไปเลย ผมซื้อไปเลยดีกว่าเนาะไป ผมมีทั้งหมดอยู่ 44 อัน รวมหมดนะครับ กุญแจอยู่ 44 อัน แต่เขาการันตีให้อ่ะ ที่ 80 นะฮะ เดี๋ยวเราดูว่าผมจะได้ก่อนการันตีไหมนะฮะ ก็คือหมดละทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราดู rate กันก่อน rate ของกัปตัน 3 ดาวนะครับ จะอยู่ที่ 50% ของตัวระดับสีทอง ซึ่งตัวระดับสีทองจะอยู่ที่ 2% นะครับ ก็คือกัปตันจะอยู่ที่ 1% แล้วก็ที่เหลือจะเป็น อีก 1% นะครับ ก็พวก Scarlet Witch พวก Storm พวกนี้นะครับ Juggernaut เนาะ2 ดาว 25% แล้วก็เพิ่ม rate 2 ตัวนี้นะครับ Lady Bullseye นะครับ แล้วก็ การ์ด 8.5 นะฮะ 1 ดาว 64.5 หรือว่าสีฟ้านะครับ ก็สรุป 2% กัปตัน 1% ไป <laughs> ไม่ออกแล้ว ครั้งที่ 2 ครับ สรุป 1 ม่วงนะฮะ ไปต่อ ก็ยังม่วงอยู่ 2 ม่วงครับ 3 ม่วง คงไม่ได้เลย 1 ม่วงนะครับ เหลืออีก 20 กว่านะ จะไม่ได้ เหลืออีก 9 ใบ ไม่ได้ละ 4 ใบสุดท้ายนะครับ เราไปดูหน้าตู้กัน ผมสุ่มไปแล้ว 40 ใบ ยังไม่ได้ ไป เหลืออีก 4 ใบ ก็ที่ 1 2ไม่ได้ละ ไม่ได้ ก็ยังม่วงนะฮะ ใบสุดท้ายครับผม <laughs> ไม่มายากจริงๆ โอเคสรุปนะครับตู้นี้โบเบนะครับไม่ได้นะครับผมสุ่มไปแล้ว44ใบก็การันตีอยู่ที่80นะครับเอาละครับก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม